สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูบีบีนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในเทอมนี้ปีการศึกษานี้จะเรียนวิชาการงานกับคุณครูบีบีนะคะ ซึ่งเด็กๆหยิบหนังสือวิชาการงานอาชีพขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือที่เราใช้นะคะจะเป็นเล่มนี้นะคะ หน้าปกก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ทีนี้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาด้วยค่ะ สมุดเราจะใช้เล่มบางหนึ่งเล่มนะคะ ซึ่งให้เด็กเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ยังไม่ต้องเขียนนะคะ วิชา ชื่อคุณครูให้เรียบร้อยตามรูปแบบนะคะ ในระดับชั้นนักเรียนอยู่ป.5 ทับอะไรเด็กๆก็เขียนไปนะคะ เขียนชื่อที่หน้าปกด้วยตัวบรรจงให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าสารบัญนะคะ ในหน้าสารบัญหน่วยการเรียนรู้เราจะมีทั้งหมด 9 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แต่ในภาคเรียนที่ 1 หรือว่าเทอมที่ 1 เราจะเรียนแค่ 5 หน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของดูแลเสื้อผ้า จัดเก็บให้ดี ห้องครัว ห้องน้ำ และหน่วยที่ 5 ก็คือ ซ่อมแซมของใช้นะคะ ในภาคเรียนนี้เราจะเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ทีนี้ในวันนี้คุณครูจะยังไม่มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่ให้เด็กเนี่ยไปเตรียมสมุดเล่มบางนะคะ เขียนชื่อวิชาชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้เด็กๆดูในคลิปนะคะ และเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราจะมาเจอกันอีกครั้งในวิชาการงานนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ